โอ้ย สบายดีเด้อ ท่านผู้ชมที่เคารพที่น่ารักทุกท่าน ถึงเวลาสาวมนต้องมาจ่มมาบ่นตามเคย จักเป็นหยังเนาะ ถ้ามื้อใดบ่ได้จ่มบ่ได้บ่นมันก็บ่ม่วน นอนบ่หลับ กินข้าวก็บ่แซ่บ
สีสันบ่
ถ้าได้จ่ม ถ้าได้บ่นแล้วกินข้าวก็แซ่บ ก็คือกันกับคนที่มันมาเว้าใส่ครอบครัวข้อยนี่แหละ มันก็คือสิแม่นกินข้าวแซ่บ ถ้าได้เขามาเว้า เขามาว่า เขามาจ่ม เขามาเว้าให้คนอื่น
เว้าก็เว้าแต่เหลือใจเด้อบัดนี้
บ่ได้เหลือใจดอก เฉย
ๆ เว้าใส่เฮา
บ่ได้เหลือใจ เฉยๆ แค่อยากตอบคืนเฉยๆ เออ ข้อยก็เป็นคนที่ อะไรก็ไม่ยอม ว่าซั่น <laughs> ไม่ใช่ว่าอะไรก็ยอมนะ ก็จะเป็นคนที่อะไรก็ไม่ยอม <laughs> ก็จะสวนกระแส
ก็เกิดว่ามึงบอกว่าถืกหูกูกันเนาะ
เออ อะไรก็ไม่ยอม พี่น้องคะ เขาเฮ็ดคลิปมาเหมาะแม่ๆ ก็มาเว้าให้เขา พอเขาตอบขึ้น ก็อยู่บ่ได้ เออ เส้นสั่นอยู่บับๆ อยู่ เออ ถ้าเขาตอบขึ้นบัดสั่น บัดเส้น บ่ต้องไปกดไลค์ให้มันดอก คนบ่ดีแบบนี้ค่ะ
เขาอุตส่าห์มาเบิ่งก็เลยกดให้
ไอ้เป๋ เพิ่นว่า ไอ้เป๋นี่ไม่มีปัญญาทำมาหากินกับงานอย่างอื่น เพราะขี้เกียจ เดี๋ยวจะตอบให้
ที่แม่นข่อยไปขอหยังเจ้าเนาะ
ถ้าเกิดว่าไอ้เป๋มันไปทำมาหากินอย่างอื่นนี่ คิดว่ารายได้มันจะได้เท่าไหร่ เขาจะให้เงินเดือนมันเท่าไหร่ ฮะ ค่าน้ำมันรถ ค่ากิน ค่าอยาก อันนี้สิไล่ให้ฟังตั้งแต่ออกจากเฮือน ออกไปปุ๊บน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ก็ 100 อ่ะ เต็มถัง หรือไม่ก็ ถ้าเอารถยนต์ไปก็ 500 อ่ะ อันนี้คือ
ข้าวกินตอนเที่ยง
อันนี้คือน้ำมันรถแล้วเด้อ แล้วกินข้าวล่ะ ต้องซื้อข้าวกล่องกิน ซื้อน้ำกิน เงินเดือนกูตีให้เลยบ่เกิน 12,000 ถ้าไปเฮ็ดงานบริษัท
เมียกูก็บ่ได้เฮ็ดงาน ไผไปส่งรับผิดชอบ
สมัยนี้นะ เขาฮอดบ่เอาซ้ำ อายุมันเกิน เออ ประสบการณ์ก็ไม่มี บ่แม่นนะ คือแต่ว่าเขา คนที่เขาเฮียนมานี่ ไปสมัครงานไสก็ได้นี่ไม่ใช่นะ บ่แม่นนะ เขาต้องถามว่าคุณมีประสบการณ์ไหม คุณเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง คุณเคยได้เงินเดือนสูงสุดเท่าไหร่ เขาสิถาม เออ คุณทำงานแบบนี้คุณชอบหรือไม่ เขาสิถามหลายอย่างหลายแนวการสัมภาษณ์งานนะ เออ กูบ่เคยสัมภาษณ์ดอก แต่ว่ากูไปนำผัวกูเห็นเขาถามผัวกูนะ กูฮู้ เออ คุณเคยทำอันนี้มาไหมคุณเพชร คุณทำเงินเดือนเท่าไหร่ ตอนสมัยนั้นเงินเดือน 7,500 รับปริญญาเงินเดือน 7,500 สมัยนี้กูบ่ฮู้ อาจจะตีไปเลย 10,000 กว่าบาทไป ต่างจังหวัดเฮา 12,000 11,000 ไป บางหม่องก็เป็น 10,000 บ่ฮอด 15,000 แล้วแต่งาน แล้วแต่ เขาเอิ้นหยัง แล้วแต่อายุงาน เออ มันบ่แม่นบ่มีปัญญาทำมาหากินอย่างอื่น ไปทำมาหาแดกหม่องอื่นแล้ว ฮู้บ่ว่ามันบ่พอกิน มันบ่พอใช้ ค่าใช้จ่ายมันหลายกว่า เข้าใจบ่ คือมันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทาง ค่าใช้จ่ายต้องมากินแบบนี้
สิงโต
จ้า สิงโต ลูกสิงโต มันสิบ่ออกเลขสิงสติเว้าดุแท้ๆ เออ เข้าใจบ่ สิอธิบายให้ฟังเด้อ งานที่อันประเทศไทยเฮามันบ่แม่นงานเมืองนอก เออ เข้าใจบ่ บ่แม่นว่าการเรียนสูงมาแหละ เออ กูต้องไปเรียน กูต้องไปทำงานให้มันมีหน้ามีตา ให้มันสมกับเกียรติศักดิ์ศรีกูที่เรียนมา มันบ่แม่น
อยู่ที่จังหวะ
คนเฮานะมันถนัดทางไหนแล้วมันเอาทางนั้น ทำยูทูบมันก็ได้ส่ำกันกับเงินเดือนที่เฮาออกไปเฮ็ดหั่นแหละ แต่ว่ามันได้อยู่กับลูกกับเมีย ได้อยู่บ้านโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย อย่างค่าใช้จ่ายคือน้ำมันรถ คือออกไปกินแบบนี้ค่ะ เข้าใจบ่ เออ อย่างน้อยก็เงินตรงนั้นก็มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟนี่ นี่ ค่าน้ำมันรถนี่ นี่ เห็นบ่ รถจอดอยู่นี่
ความพร้อมของแต่ละครอบครัวมันบ่คือกัน
เออ มันบ่แม่นว่าเขาบ่มีปัญญาทำมาหาแดก ถ้าเกิดสมมติว่ายูทูบไม่มีรายได้ หรือว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้เรา เออ ถึงตอนนั้นก็ค่อยว่ากัน ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปนะ เออ คนเฮามันบ่ปล่อยให้ตัวเองตายหรอกนะ เชื่อข่อยนี่ เออ อยู่มาปูนนี้แล้ว บ่าวเพชรก็ 44 ปีละ ข่อยก็ 36 ปีละ ปีนี้ล่ะ เออ มันบ่ปล่อยให้เจ้าของตายดอก ยังไงมันก็ต้องดิ้นรนยิ่งกับเรามีลูกแบบนี้ เออ เข้าใจบ่ เออ มีหยังก็ขายแม่นเบิดล่ะ ถ้ามันบ่มีอีหลีก็ได้ ใจบ่ ว่าอันมัวแต่ขี้เกียจว่ะ มันใช้ปากสมะแจะของมัน ยกยอเมียมันธรรมดาแหละ เมียก็ต้องยกไว้บนหัว ต้องย่องเมีย ต้องย่อเมียอยู่แล้ว ว่าซั่นซะ คนเฮานะ ถ้าเจ้าอยู่นำกันแล้วเจ้าบ่ให้กำลังใจผัว บ่ให้กำลังใจเมีย บ่ให้กำลังใจผัว ผัวบ่ให้กำลังใจเมีย แล้วมึงสิอยู่ไปหาสแต็กหยัง กูถามแน่ อยู่ไปเพื่ออะไร อยู่แล้วได้อะไร อยู่แล้วไม่มีความรักให้กัน อยู่แล้วไม่มีอะไรแบบว่า อะไรว่ามึงไม่ได้ย่องกูเลย ไอ้เพชรเก็บไว้ถุงอะนะฮะ เอาไว้ใส่ของ คนเฮามันต้องให้กำลังใจผัวแหละค่ะ ผัวก็ต้องให้กำลังใจเมีย ซึ่งกันและกัน ครอบครัวนี่ต้องมาที่หนึ่ง ครอบครัวต้องที่หนึ่ง บ่แม่นสิไปเห็นคนอื่นดีกว่าครอบครัวก็บ่แม่น เข้าใจบ่ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ถึงคราวลำบากก็ต้องลำบากนำกัน ผัวเมีย ถึงคราวสุขก็ต้องสุขด้วยกัน เขาถึงเรียกว่าคู่ชีวิต เข้าใจบ่ มันก็ต้องย่องกันละ ข่อยก็ยังย่องผัวข่อย อ้าว ถึงมันสิขี้คร้านก็ซ่าง มันบ่เดือดร้อนไผ คำว่าขี้เกียจของสูน่ะแบบใด ขี้เกียจผัวกูบ่จับจอบจับเสียมแม่นบ่ มันไม่จับจอบจับเสียมว่าอะไรว่ามันขี้เกียจ อะไรอะไร
อะไร
อธิบายไปกับซ้ำนั่นแหละอธิบายให้ควายฟังพี่น้องมันบ่เข้าใจดอก มันบ่เข้าใจว่าการที่มันเว้าแบบนี้และการปฏิบัติ การที่เฮาดำเนินชีวิตแต่ละมื้อ ดำรงชีพของเฮามันเป็นแนวใดมันบ่เข้าใจ มันบ่เข้าใจดอกว่าการใช้ชีวิตปัจจุบัน มันเป็นแนวใด ชีวิตจริงนะบ่แม่นละครนะนี่ถึงสิมาบอกว่าไปหาเหตุงานไปเดินหางาน มันไม่ละครนี่มันคือเรื่องจริง การตะกร้าออกไปก็ใส่เงินแล้ว คนทุกคนอยากสบายบ่มีผู้ใดอยากลำบากกูสิบอกไว้ให้ เออ เรื่องผัวและเมียย่องกันมันดีแล้วดีกว่าด่ากันกูสิบอกมาให้เด้อ
ความหมายเพิ่นมาข่อยเหาะใส่เจ้า ความหมายเพิ่น
บ่ต้องมาว่าเหาะใส่กูดอกผัวกูหามากูก็ได้กินกูก็ได้ใส่
ก็ใส่นำกัน
เข้าใจบ่ เออ เงินทุกบาททุกสตางค์ได้มากเอามาให้เมียผัวก็ได้ เออ เอามาให้หยังก็ให้ใส่ใจในบ้านนี่แหละซื้อข้าวสารกอกหม้อจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านมลูกค่ารถค่าน้ำมันรถ สุสิว่าจังไดซะ เข้าใจบ่
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง เป็นหยังลูก
ดูแล้วเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวมากๆเลยก็เป็นหยังเห็นแก่ตัวกับผัวข่อยบ่แม่นผัวเจ้า
ไอ้พ่อเบิ่งมือ
เข้าใจบ่
มือเป็นหยังไงดู
ไหนดูอะไรเป็นอะไรนี่
อยาก
เออ
ไหน ว่าเห็นเป็นหยังอยากท้อง
เอาล้างมือเร็วๆ ดึงเสื้อขึ้นแล้วล้างมือ มดแดงไฟกัดมือปะจ๊ะ
เออ มามามานี่
ไปล้างมือไป
มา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 ล้างมือมา
วุ่นวายจริงๆ เนาะ
มามาใส่ดูว่าเป็นอะไรมานี่พ่อดูก่อนนะ
คำว่าเห็นแก่โตนี่ต้องไปใส่กับคนอื่นพุ้น ผัวข่อยบ่ยุ่งกับไผ บ่มีหมู่บ่มีพวกอีก อยู่แต่กับลูกกับเมีย จักสิใส่คำว่าเห็นแก่โตกับไผ ถ้าสิมาใส่ว่าเห็นแก่โตกับเมียนี่เชอเป็นไปบ่ได้เถอะ
มันต้องมีหมู่มีเพื่อน มันต้องไปเล่นจังซี่
เออ คนบ่มีหมู่มีพวกสิว่าเห็นแก่โต ถ้าสิว่ามาเห็นแก่โตกับข่อยนี่มันบ่แม่นแล้วจ้า ผัวเมียมันก็ซอยกันหั่นแหละ ข่อยซอยเจ้า เจ้าข่อยซอยข่อย
แม่เพิ่งเฮ็ดได้ 8 นาที
ไผขี้คร้าน ไผขี้ก็นั่นก็แล้วแต่ ผู้ใดขยัน ผู้ใดดุก็ดีใจนำ มีเงิน มีคำ มีรถ มีหน้า มีตา มีสังคม สังคมจอมปลอมอ่ะ สังคมมันใส่หน้ากากหากันน่ะ มีเงินก็ใส่หน้ากากหากันหั่นตัว ไฮโซแข่งกันนั่นตัว คนเฮาก็นั่นนั่นตัว เออ เวลาบ่มีเงินมาเลย เอ้ย บ่ได้แม่นหมู่กูได้ว่ะ บ่แม่นเพื่อนกูได้ จักอาย เห็นตั้งแต่อยู่บ่อกุ้งแหละ มนก็ด่าแม่ตัวเอง ด่าแม่ตัวเองเห็นมานานมาก รับไม่ได้ รับบ่ได้ก็ไปผูกคอตาย รับบ่ได้ก็ไปผูกคอตาย ไปโลด ไปทางใดก็ไป อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่นเขา เรื่องด่าพ่อด่าแม่เว้าอยู่ 10 ปีก็บ่เซา บัดสู้อันคนอื่นที่เขาฆ่าพ่อฆ่าแม่ สู้คือบ่ไปนำไปด่าเขาแน่ ฮะ ซุมที่เขาฆ่าพ่อฆ่าแม่นะ ตัดคอพ่อคอแม่นะ
เออ ข่าวเนาะ
เป็นหยังสู้คือบ่ไป อันซุมที่มันข่มขืนลูกเต้านั่น ไอ้พวกซั่วๆ นะ สู้คือบ่ไปซะ เออ ลูกตัวเอง ลูกในไส้ตัวเองข่มขืนน่ะ เออ นั่นน่ะเขาเอิ้นคนซั่วนะหั่น การที่กูเถียงพ่อเถียงแม่ เขาบ่ได้เอิ้นว่ากูด่าพ่อด่าแม่กะดอกกะเดี้ยดอก เออ คนทุกคนมันก็ต้องด่า มันต้องผิดกัน คนในครอบครัวเดียวกัน เออ บ่ว่าดอก สูบ่เคยเถียงพ่อเถียงแม่ สูเอ้ย คือสิเป็นคนดีคักเนาะ ถ้าดีจริงอะบ่ต้องมาสาระแนหรือว่าเสือกคอมเมนต์แบบนี้ เข้าใจบ่ เพราะว่าสมองของมึงมันมีแค่นิดเดียวเอง มันมีแค่หัวปะตีนกูว่าซั่นซะ มันบ่ได้เคิ่งในสมองกูดอก มึงบ่ได้คิดว่ามึงฉลาดกว่ากูดอก กูก็บ่ได้ว่ากูฉลาดกว่ามึง แต่กูฮู้ไส้ฮู้พุงมึงว่าซั่นซะ แล้วแต่แม้แต่คอมเมนต์ของมึงนี่ สมองของมึงนี่ กูก็ฮู้แล้วว่าสันดานมึงมันเป็นแนวใด ใจบ่ ครอบครัวกูสิเป็นแนวใดก็เรื่องของกูดอก บ่มีกินก็เรื่องของกู เออ บ่ต้องมาแนะนำดอก เออ ถ้าอยากให้เฮ็ดงานก็หางานดีๆ ให้ผัวกูเฮ็ดแน่ซะ เออ มีบ่ หาให้แน่ กูสิให้ผัวกูไป มันจังสิได้แล้วได้ทั่วซะ อันยูทูบนี่ เออ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนอิจฉาริษยา เห็นเขาอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ แบบว่าอยู่กับพ่อกับลูก ลูกเต้าเขาอยู่นำกัน อิจฉาริษยา อิจฉาชีวิตเขา ตัวเองบ่มีแบบเขา
บ่คิดเบิ่งว่าน้องมนต์ลาวก็เป็นคนฝั่งลาว เวลาลูกข้อยเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับโรงหลอกโรงเรียน เฮ็ดหยังที่ไผเป็นคนเฮ็ดให้เขา
คิดได้จังใด คนเฮาน่ะมันอยากแสวงหาสิ่งดีๆ ให้ตัวเองทั้งนั้นแหละ มันเลือกไม่ได้ เพราะกูมันเกิดมาจน มันบ่มีผู้ใดอยากจน เออ เพียงแต่ว่ามีหยังกินปัจจุบัน มีหยังเฮ็ดเฮ็ด โดยที่บ่ต้องเดือดร้อนไผ เออ ตราบใดยังเดือดร้อนไผก็คือว่าเอาโตบ่รอด เออ กูก็ยอมรับว่ากูก็เดือดร้อนอยู่ กูบ่ได้เคยย้องว่าเจ้าของรวยหรือว่ากูมีหั้นมีนี่ดอก เออ กูคิดแต่ว่ากูเกิดมาแต่โต เวลากูตายไปกูก็สิไปแต่โต แค่นั้นเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดหยังหลายชีวิตนี่ค่ะ เออ ตอนนี้ความคิดตอนนี้บ่ โฟกัสอย่างหนึ่ง โฟกัสกับลูก ให้ลูกกูมีกินก่อน ระดับแรกเลยคือมีกินก่อน สองมาคือการศึกษาให้เขา แค่นั้นแหละ เรื่องการศึกษากูบ่บังคับแล้ว แต่ว่าเขาอยากเรียนส่ำใด เออ บ่บังคับอีกว่า เออ มึงต้องเป็นด็อกเตอร์ กูมึงต้องจบปริญญาเอก ปริญญาโท บ่ แล้วแต่ลูก ถ้าลูกใหญ่มาแม่บ่อยากเรียนเด้อ อยากไปทำงานแล้ว เออ ก็ไป เออ กูสิบ่บังคับว่าซั่นซะ กูสิเลี้ยงลูกให้เขาเป็นหมู่เป็นพวก ให้เขาปรึกษาเฮาได้เบิดทุกเรื่องทุกราว
ซ้ำมาหมู่กันนะ
เออ เข้าใจบ่ มีหยังเขาสามารถพี่พูดคุยกับเฮาได้
พูดคุยกับเฮาได้ บ่ให้เขาเกรงใจ บ่ให้เขานั่นนะ
สิ่งใดบ่ดีเฮาก็บอกเขา เฮาก็ติก็เตือนเขา เออ ครูบาก็มีให้สอน เออ โอเคนะ ส่ำนี้แหละ พี่น้อง ส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย